ที่น้องจาบ่ได้เปลี่ยนชุดโรงเรียนกะเพิ่นกะมาโรงเรียนก็บ่ได้กลับบ้านกะมาอยู่บ้านผมเลยครับฮอดเวลาเพิ่นก็ยังกลับเทื่อเดียวแม่นบ่ลูก
อ่ะ อืม จาถามมากินของแซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งฝีมือน้องจามันคือควงสากคือแท้ล่ะ <laughs> มันถึกหน้าลุงเด้อเออมันจะได้ผัวอยู่ตัวนี้
จะบ่เอาเลย
เป็นหยังเป็นหยังคือสิบ่ผัว
ยังบ่อยากได้
เด้โอ้ very good
ใส่สาวกเอาก่อนเลย <laughs>
เอาละเอียดเลยบ่ละเอียดโอเคละเอียดแล้วปาดบักนาวลง
ละเอียดแล้ว เคยเห็นเห็นลุงเฮ็ดแบบนี้
อืมอย่าปาดนิ้วใส่เด้อเอาแต่บักนาวอ่าปาดลงไปลูกปาดลงไปเลย
ปลาลุงบ่บีบบ่
บ่ต้องบีบหรือไปตำเอาเอาปาดลงไปผงนัวครับนี่เอาตักครับผมผงนัว
แอนแอน
แล้วก็น้ำตาล
แอนแอนน้ำตาลภาษาอังกฤษกันป๊าด
สู้เลยสามช้อน
หนึ่งสองสามบ่ได้บอก
ต้องไปเลยคนเราเนี่ยไปเลยตาม
หอมมากเลยมันฟุ้งลุง
เอ้าฟงเหรอใส่เบิดนี่เอายัดลงไป
ลุงจ๋ายิ้มแห้งเลยลุง
เอาลงไป
ลุงจะว่าเหนียวเหรอ
เขาไม่ให้ตำทีนี้ตัวนี้ไม่ต้องตำคนเอา
โคเลเหรอลุง
จะเขาเรียกยังไงล่ะเอาไปโหลด
โคเลโคเล
คนเอา คนเอา
ลุงจ๋าเฮ็ดบ่คือลุงลุงใส่
เออสีสันเป็นตากินอยู่ตั่วล่ะ
ลุงก็เบิ่งบาเบียเบิ่งหน้าตาคนเฮ็ดก่อน
<laughs> แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง โอ้
พี่น้องสีสันได้บ่ได้คือเพิ่นตำเทื่อแรกพี่น้องกินคือเก่าเอา
ยนะ เด็ก
กิน
ชิมดู
น้อยนะ
บ่ได้
ชิมดูดิชิมดูดิชิมดูสิจะไปบอกยายว่าน้องจาตำเอาชิมน้ำดู
กินดูสิลูก
ชิมน้ำ
ขอกิน
อย่าเป่า
อืมกะไปเป่า
เป็นไง
ขาด ขาดปลาแดก
<laughs>
ปลาแดก
ขาดปลาแดก
เออเชื่อแรกอืมอ่านปลาแดกอีกตัวนึงเอ้ามาเนี่ย <coughs> ใส่อะไรใส่หน่อยใส่ทำไหนใส่
ใส่ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งบ่โอเคช้อนหนึ่งลงไปเอาของเจ้าเด้อสูตรเจ้าเด้อแซ่บบ่แซ่บก็อยู่นี่ละ
แซ่บคือเก่าใส่
คน
ใส่ปลาแดกตำมี่แซ่บคือเก่าลุง
คน มาอยู่เปลี่ยนเห็นเนาะเอาชิมใหม่ทีนี้ชิมใหม่มันได้เลยชิมใหม่
นะ
ชิม เป็นไง
เยี่ยม พอดีเลย
<laughs>
ลุงเป่า
เบิดแล้วน้ำนะ
โอเคไป
ไปไปยัง ไป
ไปบอกพี่น้องคนที่ล่ะ
ไปเลยไปพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ ไปเลย
ไปกินน้ำกันพี่น้องครับไปเลยครับ
ตั้งใจอยากแล้ว
ตำซั่วปลาหมึกสดย่างเด้อครับพี่น้อง
ฝีมือใครครับ
ฝีมือเสาจ่า
ฝีมือจ้าตำขนมจีบแล้ว
ดูน้องสิ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูส่วนครับมาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์พี่น้องมื้อนี้ผมกับน้องจาสิพาพี่น้องมากินตำซั่วหมึกสดย่างโดยฝีมือการตำของ
หนูเองค่ะ
น้องจาครับพี่น้อง ผักแก้มกับหลายอย่างพี่น้องอ้าพี่น้องครับ มามามาไอมาส่วนพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเด้อแล้วก็ก็บรรยากาศค่ำๆพี่น้องไปกินน้ำกันครับผม อ่ะลูกไป
มากินนำกันเด้อจ้า
อือหือแบบ
จักสิแซ่บบ่แซ่บ
พี่น้องครับ โอ้โหดู อืม
จ้าใช้มือดีกว่า
ลองดู อืม
ลุงสอนตำก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเนาะลุง
อืม ครับเท่าไหร่อยู่
พอได้ก็คือ พอได้คืออร่อยมาก
โอเค อือพี่น้อง ไปกินน้ำกันนะครับผม
ป๊าดลุง มาแซ่บคักแซ่บแน่แท้ มื้อนี้แซ่บเป็นพิเศษเลยลุง อืม
กัดเลยลูก บรรยากาศตอนแรกพี่น้องสุดยอดเลย อืม อืม ฟิน ฟินบอกปลาหมึก
หนวดปลาหมึกกรุบกรุบ หวานหวาน
คุยกับหลานสาวพี่น้องน้องจาว่า เขาจะใส่มีดตัดบ่ ความเห็นตรงกันว่าบ่พี่น้อง กินเลยเนาะ แซ่บพี่น้อง
อืม
น้องเบียร์ไปรับน้องสายฟ้าครับเพิ่นเรียนพิเศษพี่น้อง
แซ่บ
จับอยู่ อืม อืม กฐินพี่น้อง กฐินริมรั้ว <laughs> ครับ
<laughs>
เป็นไง เห็นน้องจา
ตัวใหญ่แรง
เห็นน้องจาบ่ได้เปลี่ยนชุดโรงเรียนกะเพิ่นกะมามาโรงเรียนก็บ่ได้กลับบ้านกะมาอยู่บ้านผมเลยครับ ฮอดเวลาเพิ่นก็ยังกลับเทื่อเดียวแม่นบ่ลูก
จ้ะ อืม จาถามมากินของแซ่บ อืม
แซ่บอีหลี อืม เริ่มสดน้ำ ยังไม่เหลือมากเลย
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> สะใจบ่บัดเนี่ย
ฟินคัก นี่
มันจังสะใจตัวลูก
<chuckles>
กินคำใหญ่ๆมันจะสะใจ คำบ่ยันผู้บ่าวเห็น <laughs> เป็นยังไงตำหงเธอแหละบอกพี่น้องเนี่ย
แซ่บจ้ะ <laughs>
ตำง่ายบ่
ตำง่าย
เทื่อหน้าสิเฮ็ดปรุงเองด้วยนะ
อืม จ้ะ คิดว่าตำบักหุ่งมันจะปวดแขน
อืม
มันตำ
บ่ปวดเลยหืมบรรยากาศแรงๆก็สิเริ่มเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำนะพี่น้องครับเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะไปนั่งอยู่สนามหญ้าข้างบ้านครับ
อือ ระวังคนติดตาลุงเด้อ <laughs>
<laughs> อืมแซ่บผักชีหอมหอมพี่น้องบางเด่นสตาเด้อสูตรแห้ง <laughs> ผู้ใดถามหามีมีพี่น้องถามหาแม่น้องจ๋าน้องแม่น้องจ๋าเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ น้องจ๋าอยู่นำยายอยู่นำตา อยู่นำผม แล้วแต่ครับ ส่วนมากก็สิมาบ้านผมเนี่ยครับ แม่นบ่ลูก
จ้ะ มาเล่นกับวายุ
หรือกับหลานกับน้อง
เลี้ยงช่วยลุง ลุงยาก
อืม <laughs> สบายเว้าน่ารักแท้ มาเล่นกับน้องครับ อื้อหือ อืม ครับ <laughs> จัดลูกจัด
หึ
อืม
ลุง ตัวบักใหญ่ลุงกัดครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
อืม อืม ก็สองสามคำแล้ว
จะตกใจ
<laughs> อืม เอางั้นพอขอ มากินครับ อืมใกล้หมดแล้วน้องจ๋า
เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องจ๋าบ่กินผักเลยเนาะลุง
ครับแต่ก่อนเพิ่งกับกินผักครับ ฝึกให้เพิ่นกิน บอกเพิ่นเอา
กินไปกินมามันเข้ากันมันแซ่บไปเลย อืม
ต้องฝึกกินมันเป็นยาระบายด้วยนะกินผัก ยาระบายน้ำแล้วก็ ผิวพรรณเท่าน้ำ หลายอย่าง ก็หลายอย่าง บางตัวแก้โรคภัยก็มี อืม อืม ลุยเลย อืม มื้อนี้ผู้ใดคิดอยากเมนูนี่ <laughs> ไปซื้อกับป้าเพิ่นพี่น้อง ไปซื้อกับป้าเพิ่น อืม อืม สิเบิดคือกันเนี่ยนะ กินเก่งคือกัน <laughs> ต่อจะลง
อืม
อืม
อืมพาน้องจากิน
อืม เอาไหมหน่อยเอาไหม เอาไหม
อืมก็ยังบ่เบิดอยู่
มึงเอาเด้อ
จ้ะ อืมคำบักใหญ่หนึ่ง
ไหน
ของลุงอะ
กินเต็มที่
ฉายาลุงปากยักษ์
อืม
<laughs>
อืมอืม น้องจาเนี่ย มักเล็ม กินทุกมื้อก็เล็มทุกมื้อพี่น้อง มักเล็ม เอาเลย อื้อหือ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็เพจใหม่ของผมคือหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เด้อครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามด้วยครับผมอันไหนที่ผมกับน้องจา กินบ่สุภาพกินบ่กินหมู่ม่ำก็ครับขอโทษขออภัยด้วยครับหรือว่าบ่ถูกต้องครับขอโทษขออภัยพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้ลาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ